โอเคครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะกับ ไอเครื่องบินทรงจรวดกระดาษ paper plane ตอนนี้ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้ลองย้ายมอเตอร์มา ด้านบนในด้านหน้านะ จะได้แบบควบคุมทิศทางได้ง่ายนะครับ จะได้แบบมันจะได้แบบดึงไปข้างหน้าอะไรเงี้ย จะได้แบบบินได้ ก็ ย้ายมาละ แบตก็เอาไว้ถ่วงด้านหลัง ชุดไฟก็เหมือนเดิมทุกอย่าง ก็มาลองดูว่ามันจะเป็นยังไง ซี จี ก็ ประมาณนี้ แต่ไม่รู้จะบินได้หรือเปล่า โอเคมา ลองดูกัน ก็ ไม่น่ารอดนะ ก็ถ้าเกิดจะให้มันบินได้ก็เดี๋ยวน่าจะต้องทำลำใหม่ อาจจะแบบ ทำจากฟิวเจอร์บอร์ดแล้วก็ยกปีกยกองศามันตั้งขึ้น แล้วก็ ด้านท้ายก็อาจจะทำให้มันกว้างขึ้น มอเตอร์ก็จะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ก็น่าจะบินได้นะ ถ้าเกิดเป็นสเปคนั้น อันนี้ก็ ลองทำมั่วๆดูนะครับว่า มันก็ดูไม่น่าจะบินได้อยู่แล้วนะ ก็ โอเคครับ ไปละ